ไปจอยนุ๊กเฮ้ยนี่เรืองเอาเวลาเนวินมุกแล้ไม่แมทวินนกคนนกินไงมุกงันใเอามาแค่นี่นุที่มีเงี้ยีี้หเียรูหนมุก้องเยเงีรูนนาหนหมดอดมิงเดปนกคนหลหเ้รูน้อนมนเร็วเร็วว่าแล้วอาจะอาจะบนึกเห็นเลยลาเน